เวลา หนึ่งอายตนะเราเอาหนึ่งอายตนะ ในหนึ่งอายตนะเนี่ย เรามีทางไปของสัตว์สามสิบหก ในทางไปของสัตว์สามสิบหกเนี่ย นิพพานแล้วยังยังใช่ไหม พระองค์ก็ บอกว่า ให้เอา สมนัส อันเกิดจากเนคขมมะอาศัยเนคขมมะเนี่ยมาละสมนัสเย่าเรือน ถูกไหม เวลาเราฟุ้งเฟ้อเหิมว่าเราเพลิดเพลินไปกับคำสรรเสริญคำเยินยอเอกลาภปัจจัย ก็ต้องเอาธรรมะมาเตือนใช่ไหม ความเมาหมกของเราก็ดับไปใช่ไหม อืม พวกเราก็จะเป็นสุขใจที่ได้สดับ มีปัญญาขึ้นมาเห็นตามความเป็นจริงปล่อยวางนิ่งสงบได้ ความทุกข์ก็เหมือนกัน เวลาทุกข์ขึ้นมาพระองค์ก็ให้เอา โทมนัสอาศัยเนคขมมะละโทมนัสอาศัยเย่าเรือน โทมนัสอาศัยเย่าเรือนก็ต้องหมดไปถูกต้องไหม เราฉลาดขึ้นแล้ว เราได้อุเบกขาก็ตามแต่เราก็ติดอุเบกขาอีก ก็ต้องเอาอุเบกขาอาศัยเนคขมมะที่ได้สดับในคำของตถาคตเนี่ย มาละอุเบกขาอันอาศัยเย่าเรือน อุเบกขาอาศัยเย่าเรือนก็หมดไปถูกต้องไหม เหลืออะไร เหลือสมนัส อาศัยเนคขมมะ โทมนัสอาศัยเนคขมมะอุเบกขาอาศัยเนคขมมะสามอันใช่ไหม อืม พอเหลือสามอันแล้ว โยมว่าควรเอาอะไรมาละอะไรต่อ เพราะเราต้องการละทุกอย่างให้หมดถูกต้องไหมอืม ควรเอาอะไรไปละอะไรควรจะเก็บทุกข์เอาไว้ไหม ไม่ควร ก็ต้องเอาสุขไปละทุกข์จริงไหมอืม พงศ์ก็บอกว่าให้เอาสมนัสเนี่ยเนี่ยอันเกิดจากเนคขมมะ มาละโทมนัส อันเกิดจากเนคขมมะ เอาสุขไปละทุกข์ อืม เอาสุขไปละทุกข์ก่อน ดังนั้นโทมนัสอันเกิดจากเนคขมมะดับไปไหม ดับ ทุกข์เกิดจากอะไรก็ตาม เราเอาปิติไปทดแทน เช่นโยมเกิดความทุกข์ทางตา โยมก็เข้าสมาธิ เกิดปิติปิติก็ มาชดเชยความทุกข์นั้นได้ เอาสุขมาละทุกข์ สุขอันเกิดจาก เนกขัมมะ ดังนั้นความทุกข์ ที่ได้สดับถึงจะฉลาดแล้วแต่มันเป็นทุกข์อ่ะ โยมจะไปจมอยู่กับมันทำไม เหมือนกับโยมมีความทุกข์แล้วโยมว่าทุกข์ไม่เที่ยงทุกข์ไม่เที่ยงนะก็พยายามสู้กับมันแต่มันยังไม่ดับสักที นะอ่าเนี่ย เราก็เอาปิติสุข อันเกิดจากเนกขัมมะมาฆ่ามัน มาชดเชยมา ละมัน ความทุกข์ อันเกิดจากเนกขัมมะก็ดับไป ความทุกข์อันเกิดจากเนกขัมมะดับไป ก็เหลืออะไร เหลือ สุข อ่าเหลือโสมนัส อาศัยเนกขัมมะใช่ไหม กับอะไรอุเบกขา อาศัยเนกขัมมะใช่ไหมอืม เหลือสองอัน สุขกับอุเบกขา อันไหนน่าจะปราณีตกว่ากัน อุเบกขาก็ต้องปราณีตกว่าใช่ไหม อืม สุขก็ไม่เที่ยงอุเบกขาก็ไม่เที่ยง ไม่เที่ยงทั้งคู่แต่อุเบกขาดีกว่า ใช่ไหม ดังนั้นพระองค์ก็ให้เอาอุเบกขา อันอาศัยเนกขัมมะมาละสุขใจ ที่อาศัยเนกขัมมะ ให้วางสุขซะจึงให้วางปีติ วางสุขให้เป็นผู้อยู่อุเบกขา ดังนั้นธรรมะที่เป็นอุเบกขาก็ปราณีตกว่า ปราณีตกว่า ดังนั้นเมื่อเอาอุเบกขาอาศัยเนกขัมมะมาละ สุขใจอาศัยเนกขัมมะสุขใจดับไปไหม ดับไป เหลืออะไร เหลืออันนี้อันเดียวใช่ไหม เหลืออุเบกขาอาศัยเนกขัมมะ อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะเนี่ยที่เหลืออันเดียวเนี่ย พระองค์ก็บอกว่า มันมีสอง เห็นไหมกักไว้ก่อนพระเจ้าก็กักไว้ก่อน ไม่งั้นมันจะสับสนกัน นั้นพระเจ้าก็จะค่อยๆปล่อยปล่อยทีละนิดทีละนิด อุเบกขาอาศัยเนกขัมมะเนี่ยพระองค์ก็บอกแบ่งเป็นสอง หนึ่งคืออะไร ท่านบอกว่าคืออุเบกขา ประเภทต่างกันอารมณ์ต่างกัน และอุเบกขาที่เป็นประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันเอาโสมนัสมาละโทมนัสใช่ไหม เหลือโสมนัสเนกขัมมะใช่ไหม เอาอุเบกขามาละตรงนี้ตรงนี้ดับไปใช่ไหม เหลืออุเบกขาอาศัยเนกขัมมะอย่างเดียวใช่ไหมอ่า จากนั้นพระองค์ก็บอกอุเบกขาเนี่ย อาศัยเนกขัมมะแบ่งเป็นสองอัน อุเบกขา ประเภทต่าง อารมณ์ต่าง อุเบกขาประเภทเดียวกัน อารมณ์เดียวกัน พระองค์บอกว่า พระองค์ก็บอกอุเบกขาที่เป็นประเภทต่างอารมณ์ต่างคืออะไร คืออุเบกขาอันเกิดจาก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อุเบกขาประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันพระองค์บอกว่าคือ อากาสา นัญจายตนะ วิญญาณัญจายตนะ อากิน จัญญายตนะเนว สัญญานาสัญญายตนะ สี่อันนี้เรียก อรูป สัญญาสี่ อรูปสัญญาสี่ก็คืออะไร อรูปธาตุใช่ไหม ธาตุที่เป็นอรูป อรูปธาตุคนได้ตรงนี้คือ พวกนี้ก็จะเป็น อรูปภพใช่ไหมอืม อรูปธาตุเป็น เป็นผืนนาอะไร ปราณีตไหม ปราณีต ผมใช้คำว่าปณี ตายะ ธาตุยา ธาตุยา เป็นธาตุนะที่ ปราณีต เรียกได้หลายอย่างเห็นนะ อืม ประเภทต่างคืออะไรอารมณ์ต่างคืออะไร ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย สองอันเนี้ย มันก็คือ ธาตุอันซาม ก็คือ ธาตุสาม ธาตุสามก็คือ กามธาตุ กามธาตุก็คือ กามภพ อืม หรือถ้า เป็นธาตุก็เรียกว่า อีนายะ ธาตุยา เป็นธาตุชั้นสาม หรือกามธาตุหรือกามภพ ใจ ไปตั้งใน สัญญา ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน ต่ำกว่า อากาสาวิญญาอากินก็มาชน รูปสัญญาสี่ จากข้างบนอรูปสัญญาสี่ลงมาข้างล่างก็รูปสัญญาสี่ถูกต้องไหม แล้วจากนั้นถึงจะลงมารูปเสียงกลิ่นรสที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจใช่ไหม ดังนั้นการจะได้ รูปสัญญาสี่เนี่ยคุณต้องวาง รูปที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจเสียงที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจ คุณวางตรงนี้ได้คุณถึงจะได้ความสงบระดับนี้ถูกต้องไหม แล้วคุณจะได้ปิติสุขวางปิติได้คุณได้ชั้นที่สองวาง วิตกวิจารได้ได้ชั้นที่สองวางปิติได้ได้ชั้นที่สามวาง สุขได้ได้ชั้นที่สี่นี่เป็นลำดับถูกต้องไหม ดังนั้น ต่ำกว่าอากาสานี่ก็คือก้อนนี้และก้อนนี้ สองก้อนเนี่ย นี่กามธาตุ คือธาตุอันสามอันนี้ธาตุปานกลางมัชฌิมายะธาตุยา นี่คือประเภทต่าง ในความเป็นประเภทต่างมีอารมณ์ต่างคืออารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ นี่ก็เลยเป็น อารมณ์ ต่างด้วย ประเภทต่างกันอารมณ์ต่างกัน แต่ในอรูป มีแค่ภพเดียวก้อนเดียว นี่คือประเภทเดียวกัน และอารมณ์เดียวกัน คุณอาศัยใจ เกาะกันนามธรรม เท่านั้น อันนี้มีเกาะหลายอย่างเกาะหลายตัว และสองก้อน สองก้อนก็ต่างละนี้ก้อนเดียว และก็ใจ กับธรรมารมณ์เท่านั้น อันนี้ใจต้องไปปฏิทิตังในตาในหูในจมูกในลิ้นในกายในใจ อืม อันนี้ใจปฏิทิตังในส่วนของ นามธรรมอย่างเดียวอืม ตรงนี้จึงเรียกว่าเป็นอุเบกขา ประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกัน นี่เป็นอย่างนี้ อุเบกขา ประเภทต่างอารมณ์ต่าง กับอุเบกขาประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันอะไรละเอียดกว่ากัน อืม ก็ต้องประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันเพราะเป็นอารูปใช่ไหม อารูปก็ต้องละเอียดกว่า ถ้าเราวกไปดู ผังจิตมโนวิญญาณ เนี่ย ธาตุอันซาม เห็นไหม ธาตุอันซาม ภาษาไทยธาตุอันซามบาลีใช้คำว่า อินายะ นะ ธาตุยา หรือ กามธาตุ หรือกามภพ เนี่ยนะ นี่ก็คืออันนี้ เหมือนกัน ธาตุปานกลาง นะใช้คำว่า มัชฌิมายะ ธาตุยา ธาตุปานกลาง หรือ รูปธาตุ ผู้ที่ได้รูปธาตุก็คือรูปภพ นะซึ่งรูปธาตุหรือรูปภพเนี่ยก็คือ ฌานที่หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคนได้ฌานที่หนึ่งก็เป็นอะไรพรหมกายิกา กายิกา นะก็คือดูตรงนี้นะ พวกนี้ก็ได้พรหมกายิกาอาภัสละสุภกิณหะเวหภละ ส่วนทัสสุทวาสก็อยู่ในนี้แต่ต้องละสังโยชน์ได้จบไปยังละไม่ได้นี่กำลังพูดถึงปุถุชน ผืนนาปราณีต คืออรูปภพ ก็คือพวกได้สมาธิตั้งแต่ นะอากาสาวิญญาอากินเนวสัญญาใช่ไหม ถ้าไปเกิดก็เป็นเทวดาชื่อตามนี้เลย เทวดาชั้นอากาสาเทวดาชั้นวิญญาเทวดาชั้นอาคิน เทวดาชั้นเนวสัญญา นี้เป็นธาตุปราณีตปณีตายธาตุยา นี่ธาตุปราณีตปณีตายธาตุยา หรืออรูปธาตุหรืออรูปภพ เหมือนกัน ล้อกันมาเลยสามธาตุนี้ ดังนั้นที่พระเจ้าบอกว่าอุเบกขาประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันคือ อากาสา วิญญาอากินเนวสัญญา คืออันนี้ ก็คือพวกที่ได้ ได้ธาตุปราณีตถูกต้องไหม พวกนี้ได้ธาตุปราณีต ได้อารูป รูปเขามีไหม ไม่มีเพราะวางได้แล้ว วางกามธาตุได้วางรูปธาตุได้ปล่อยวางได้แล้ว เขาได้ส่วนนี้แล้วปราณีตมาก ก็เป็นอุเบกขาประเภทเดียวกัน อารมณ์เดียวกัน องค์ก็ให้เอาอุเบกขาประเภทเดียวกันอารมณ์อารมณ์เดียวกันเนี่ยมาละอุเบกขาประเภทต่างอารมณ์ต่าง คุณก็เอาอันนี้อันอันเนี้ยมาละอันนี้ มาละอันนี้ เนี่ย ดังนั้นตาเห็นรูปแล้วเฉยๆมี ได้ฌานหนึ่งสองสามสี่แล้วเฉยๆมี แต่เฉยๆบนอารูปปราณีตกว่า มาละตรงนี้ ดังนั้นอารมณ์ตรงนี้ก็หมดความหมายไป รูปอรูปพวกนี้หมดความหมายเพราะได้ตรงนี้ปราณีตกว่า ความเป็นภพจบแค่นี้ละจบแค่ อรูปธาตุอรูปภพ นะสูงสุดละ และเนวสัญญาเป็นสูงสุดของ อรูปภพ ความเป็นสัตตาวาสอาวาสของสัตว์สุดแค่นี้ นะสุดแค่นี้ ในความเป็นสัตว์แล้วเนี่ยถ้าไม่รวมพระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าเนวสัญญาเนี่ยคุณเนี่ย เจ๋งสุดละ ปราณีตสุดละเอียดสุดมีความสุขที่สุด ไม่มีใครเลิศกว่าเทวดาชั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะ โยมอาจได้ยินว่าสัญญาเวทิตนิโรธ ใช่ไหม สูงกว่าเนวสัญญาใช่ไหม แต่ไม่ใช่สัตตาวาส ไม่ใช่ผืนนา สัญญาเวทิตนิโรธเป็นอาการของสมาธิ ที่ไม่ใช่เป็นอาวาสของสัตว์ ถ้าเขาตายขณะนั้นเขาต้องกลับมาเกิด ตรงนี้ ที่พระเจ้าพยากรณ์ไว้ อุทายีพยากรณ์ว่ามาเกิดตรงนี้พระเจ้าบอกโมฆบุรุษ พระสารีบุตรพยากรณ์ว่าเป็นเทวดาที่ก้าวล่วงเทวดาเหล่าที่มี กัพพลีกาลาหารเป็นภักษา คือต้องเลยเทวดากลุ่มนี้มา อุทายีคัดค้าน พระเจ้าก็ถามเอาอุทายีแล้วเธอว่าไปเกิดที่ไหนอ่ะ อุทายีบอกมาเกิดที่นี่พระเจ้าบอกโมฆบุรุษ อืม สรุปแล้ว อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ก็เหลือเทวดาก้อนนี้ ที่เขาจะมาเกิด พวกได้สัญญาเวทิตนิโรธ สัญญาเวทิตนิโรธเนี่ย คือดับอะไรได้ สัญญา เวทนา นิโรธ ดับสัญญาดับเวทนาได้อีกสองขันธ์ถูกต้องไหม ขึ้นอากาสาเนี่ยดับรูปได้ใช่ไหม แล้ว สัญญาเวทิตดับสัญญาดับดับเวทนาดับสัญญาได้ รวมแล้วดับได้สามขันธ์นะใช่ไหม อืม ก็เหลือแค่นี้ ปรุงแต่งแค่นี้ ไม่มีผืนนา เพราะผู้เจ้าบอกไม่ใช่สัตตาวาสไม่ใช่อาวาสของสัตว์ เพราะเวลาใครได้สมาธิขั้นไหนเนี่ยพวกพรหมกายกายิกาได้สมาธิขั้นนี้จะมาเกิดตรงนี้ คนได้ฌานสองมาเกิดที่นี่ฌานสามมาเกิดที่นี่ฌานสี่มาเกิดที่นี่ คนได้อากาสามาเกิดที่นี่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 แต่สัญญาเวทีไม่มีที่เกิด เพราะไม่มีผืนนา สัญญาเวทิตคือคุณเนี่ย ทำสมาธิเนี่ยทิ้งผืนนาได้ทั้งหมดเนี่ยแล้วเหลือเกาะอยู่แค่ลำแสง เฉียดนิพพานนิดเดียวเห็นนะ อีกนิดเดียวจะถึงนิพพานแล้วแต่ไปไม่ถึงเพราะไม่เห็นอริยสัจสี่ ไม่รู้ว่า ตรงเนี้ยก็เกิดดับ ไม่เห็นความจริงตรงนี้ เกาะมโนอยู่เนี่ยเกาะอยู่เนี่ย สามารถดำรงอยู่ตรงนี้ได้ เก่งไหมเก่งนะเกือบนิพพานแล้วอีกนิดเดียว ดังนั้นคติทางไปของผู้ได้สัญญาเวทิตมีสองอย่างคือ ถ้าไม่อรหันต์ ก็คือกลับมาเกิดเป็นเทวดา ผู้ก้าวล่วงกับพลีกาลาหาร แต่ไม่ใช่เทวดาระดับอรูป นี่คือที่เกิดของเขา เมื่อที่เกิดเขามีตรงนี้ดังนั้น ที่ที่เขาอยู่เกาะตอนเป็นสมาธิตรงนี้จึงไม่ใช่ ไม่ใช่อาวาส การจะมีอาวาสคือที่เกิดต้องมีภูตะความเป็นภพ ถ้าไม่มีภพนั่นคือภูตะไม่มีคุณไม่ใช่ภูตะสัตว์ คุณกำลังอยู่ในสภาวะของสัมภเวสีสัตว์แล้วคุณนิ่งอยู่ตรงลำแสงนี่ เกาะแค่มโน นะเนี่ยอ่า ดังนั้น พระองค์เนี่ย ให้เอา อุเบกขา ประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันก้อนเนี้ย มาละอุเบกขาประเภทต่างอารมณ์ต่าง นี่สองก้อนนี้ เพราะตาหูจมูกลิ้นกายกระทบรูปแล้วอุเบกขามีไหมมี ได้ฌานหนึ่งสองสามสี่แล้วอุเบกขามีไหมมี นี่แหละ เอาตัวนี้ มาละตัวนี้ ดังนั้นตัวนี้ก็หมดไปใช่ไหม ตัวนี้หมดไปเหลืออะไรเหลือตัวนี้ เหลืออุเบกขา ประเภท เดียวกันอารมณ์เดียวกันใช่ไหมอืม เมื่อเหลืออุเบกขาประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันพระองค์ ให้ทำยังไงต่อ พระองค์บอกว่าให้เธออาศัย อะ ตัม มยตา เพื่อมาละ อุเบกขา ประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกัน นั่นแสดงว่าอตมยตาใช้ในการละผืนนาปราณีถูกต้องไหม เพราะเขาเป็นอุเบกขาประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกันคืออากาสาวิญญาอากินเนวสัญญา คุณคือผืนนาปราณีต คุณได้ความเป็นสัตว์เป็นตัวตนที่เป็นอารูป แต่พระเจ้าให้ปล่อยวาง ดังนั้นอตัมมยตาจึงเป็น มรรควิธีที่ใช้ปล่อยวางผืนนาปราณีตถูกต้องไหม โดยหลักการก่อน มันจะไม่หนีตรงนี้ แต่นั้นอันตัมอตัมมยตาเนี่ยหานิยามไม่ได้ที่พระเจ้ามาอธิบายอตัมมยตาคือนี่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 แต่ รู้สโคปของมันกรอบของมัน โดยพระสูตรโดยหน้าที่ อันนี้ละมาแล้วละแล้วพระเจ้าบอกอาศัยทำนี้ละทำนี้อาศัยทำนี้ละทำนี้อาศัยทำนี้ละทำนี้ ไล่ไปเรื่อยๆ ก็จึงอาศัยอตัมมยตา เพื่อละ อุเบกขาประเภทเดียวกันอารมณ์เดียวกัน เป็นอย่างนี้